สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรัญทิตาสมมาตร นักเรียนชั้น ปวช 2/3 เกษตรศาสตร์ วันนี้จะมาเสนอหัวข้อเรื่องความรู้ดีๆเกี่ยวกับการปลูกผักค่ะ การปลูกผักมีหลายชนิดค่ะ การปลูกผักแต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกันค่ะ เช่น ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคใต้ ปลูกผักไม่เหมือนกันค่ะ อย่างเช่น ภาคใต้ปลูกยางพารา ปลูกทุเรียน ภาคกลางปลูกข้าว ปลูกมันสำปะหลัง ภาคเหนือปลูกสตรอเบอรี่ ปลูกพืชภาคหนาวอะค่ะ แบบเช่นพวกสตรอเบอรี่ พวกชาใบหม่อน พวกที่อยู่ในภาคหนาวอะค่ะ อย่างที่ยกตัวอย่างมาก็คือพืชไร่นะคะ พืชสวนก็เช่นพวกผักค่ะ เราก็ต้องทำแปลง แล้วก็พรวนดินใส่ปุ๋ย แล้วก็ทำกลยุทธ์ต่างๆค่ะ แบบว่าการไถ การปรุงดินทำให้ดินไม่แข็งไม่เค็ม การแก้สภาพดิน เช่น การทำให้ดินไม่เค็มก็คือ เติมปุ๋ยอินทรีย์ค่ะทำให้ดินไม่เค็ม ดินแข็งก็พรวนดินหรือไถดิน แล้วก็เอาปุ๋ยคอกไปใส่ค่ะ ถ้าใส่ปุ๋ยเคมีจะทำให้ดินแข็งขึ้นไปอีกค่ะ แล้วการทำแปลงก็วัดประมาณแปลง 1 เมตร หรือความยาว 8 เมตรค่ะ หรือประมาณเหมาะสมที่เราจะปลูกค่ะ แล้วแต่ผักที่เราจะปลูกหรือว่าพื้นที่ที่เรามีค่ะ การทำแปลงใส่ปุ๋ยก็สำคัญค่ะ ทำแปลงแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยพรวนดินแล้วก็พร้อมปลูกได้เลยค่ะ พอปลูกเสร็จแล้ว ก็แล้วแต่เมล็ดผักหรือผักที่เราปลูกนะคะ พอโตแล้วก็เก็บกินแบบไร้สารเคมี ไม่มีเคมีเจือปนค่ะ มีแต่ผักธรรมชาติที่เราปลูกเองแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายค่ะ ขอบคุณค่ะ